ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกลไกทำงานระบบ Security Management System หรือเรียกสั้นๆว่าระบบ S M S คือระบบที่ช่วยในการรักษาความปลอดภัยให้แก่องค์กร หรือหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ระบบตรวจจับข้อมูลบุคคลและวัตถุ โดยสามารถแยกแยะลักษณะได้อย่างอัจฉริยะ เช่น การระบุเพศ ช่วงอายุ รูปแบบชุดเสื้อผ้าที่บุคคลสวมใส่ การตรวจจับและประมวลลักษณะสิ่งของต่างๆ เช่น ประเภทของรถยนต์ ป้ายทะเบียน การสวมหมวกนิรภัย กระเป๋า หรือวัตถุต้องสงสัยเป็นต้น มีระบบการตรวจจับภาพเหตุการณ์พึงระวังและแจ้งเตือนอัตโนมัติ เช่น การเกิดควันไฟ การทะเลาะวิวาทชกต่อย การรวมตัวชุมนุมกันหนาแน่นเกินไป การก่อเหตุบุกรุกเป็นต้น หากสนใจผลิตภัณฑ์ของเราสามารถติดต่อได้ที่บริษัท AI FiRST จำกัด โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ทีมงานผู้เชี่ยวชาญยินดีต้อนรับบริการครับ